มาถึงตัวอย่างที่ สิบหก นะครับ ถ้า หก และ ยี่สิบสี่ เป็นพจน์สองพจน์ของลำดับเรขาคณิตที่มีพจน์อีกพจน์หนึ่งอยู่ระหว่างพจน์ทั้งสองนี้ จงหาพจน์ที่อยู่ระหว่างพจน์ทั้งสองนี้ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ก็คืออย่างนี้นะอืมเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะก็คือตามที่โจทย์บอกนะคือมันมีพจน์อยู่สามพจน์เอาง่ายๆอย่างนี้นะก็คือหกเออแล้วก็ยี่สิบสี่แล้วก็มีอีกพจน์หนึ่งอยู่ตรงกลางครับเออสมมติพจน์ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเป็น x แล้วกันนะอย่างนี้เออมีอยู่สามพจน์อย่างนี้นะมีพจน์สองพจน์ก็คือหกและยี่สิบสี่แล้วก็มีอีกพจน์หนึ่งอยู่ตรงกลางอย่างนี้ครับแล้วเขาบอกว่ามันพจน์เหล่านี้นะมันเป็นลำดับเรขาคณิตให้หาว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยมันต้องเป็นเลขอะไรนะเอาทุกเลขที่เป็นไปได้แสดงว่าอาจจะมีหลายเลขเนาะอ่ะทีนี้เราก็ลองมาดูนะครับเราเริ่มยังไงเราเริ่มอย่างนี้นะเราต้องเริ่มจากหลักที่ว่าลำดับเรขาคณิตมันจะมีอัตราส่วนระหว่างสองเลขที่อยู่ติดกันน่ะนะมันคงเดิมนะหลักเนี้ยอัตราส่วนระหว่างสองพจน์ติดกันนะคงคงเดิมเอออืมอย่างนี้หลักของคืออย่างนี้งั้นเราก็ลองพิจารณาอย่างนี้อ่าเราก็หาอัตราส่วนซึ่งไออัตราส่วนเนี่ยเขาเรียกว่าอัตราส่วนร่วมใช่ไหมเอองั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือหาอัตราส่วนร่วมโน้ตอีกนิดนึงก็ได้นะเราเรียกอัตราส่วนนี้ว่าเรียกอัตราส่วนร่วมอย่างนี้เห็นนะทีนี้อัตราส่วนร่วมหาไงครับนะเราก็หาได้จากเอาเลขสองเลขที่อยู่ติดกันเนี่ยมาหารกันอ่างั้นอัตราส่วนร่วมหรือ r เนี่ยเราก็หาได้จากเอา x ตั้งหารด้วยหกครับ x หารหกเอองั้นให้เราพิจารณาอย่างนี้ครับ r ก็เท่ากับ x หารหก หรือสองเลขที่อยู่ติดกัน ได้อีก หาได้อีกชุดหนึ่งนะจากสองเลขที่อยู่ติดกันก็คือยี่สิบสี่กับ x ก็อยู่ติดกันเหมือนกัน นะเราก็อาจจะเอายี่สิบสี่ตั้ง ต้องเอาตัวหลังนะตั้งแล้วก็หารด้วยตัวหน้าหาร x อย่างนี้ครับเออ งั้นในทำนองเดียวกันเราก็จะพบว่า r เนี่ยมันเท่ากับยี่สิบสี่ส่วน x ได้เหมือนกัน ถูกไหมเออ ทีนี้อัตราส่วนคงเดิมก็แสดงว่า r สองตัวเนี้ยมันต้องเท่ากัน ก็หมายความว่าไงครับหมายความว่า x ส่วนหกเนี่ยมันต้องเท่ากับยี่สิบสี่ส่วน x ทีนี้เราก็แค่แก้สมการหาค่า x ย้ายข้างครับ x กับ x ย้ายมาคูณกันได้เป็น x กำลังสองนะเอาหกมาคูณกับยี่สิบสี่กับหกมาคูณกัน อืม นะมันก็จะได้เป็น x คูณ x ก็เป็น x กำลังสอง ยี่สิบสี่คูณหกก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถูกไหมงั้น x เป็นอะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะเออ x เป็นอะไรครับนะเพราะฉะนั้น x กำลังสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ x ก็คือ อะไรเราก็แค่ถอดรูทไปก็คือสิบสอง อ่า มีอีกครับมีอีกค่าหนึ่ง นะ ที่ยกกำลังสองแล้วได้หนึ่งร้อยสิบสี่พอดีก็คือ x เท่ากับลบสิบสองก็ได้ครับสิบสองคูณสิบสองก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ x ลบอ่าลบสิบสองกำลังสองก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เพราะลบคูณลบมันได้บวก ถูกไหมเออเพราะฉะนั้นเราก็เลยตอบได้ว่า พจน์ ที่อยู่ ระหว่าง หก และ ยี่สิบสี่ คืออะไรครับคือ สิบสองหรือ ลบสิบสองครับ อ่ะจบนะ